สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านนะครับกลับมาพบกับกระผมเอกราชบุญอาจหมอลำสู้โควิดหมอลำเพื่อชีวิตและสังคมอีกครั้งหนึ่ง ฟังผลงานเพลงที่มีชื่อว่าประธานอสมที่รัก หัวอกผู้นำเขานี้บางวันดีบางวันเหนื่อยมหัน จัดการบริหารแบ่งปันสมาชิกนั้นให้มันลงตัวอสมด้วยกันนั้นก็ บางวันท้อทำให้ปวดหัว บางก็มีภารกิจส่วนตัวประธานมืดมัวกิจส่วนตัวก็มี ไปประชุมรับมอบงานเจ้าหน้าที่เรื่องราวมีทุกเดือนทั้งปีรับผิดชอบไม่เคยหลีกหนีเพราะเป็นหน้าที่ของท่านประธาน งานรัฐงานราชขาดไม่ได้ ทั้งงานใหญ่งานเล็กไว้วาน เขาก็มองมาที่ประธานงานในหมู่บ้านทั้งตำบลและอำเภอ ก็เสนอเป็นตัวแทนทั้งหมดได้กำหนดหมายได้พบเจอ บางคืนถึงกับนอนละเมอได้ฝันเพ้อละเมอถึงแต่เรื่องงาน เห็นใจประธานแท้ๆนับตั้งแต่ได้มาเป็นประธาน ยุ่งยากแต่ได้เรื่องประสานรายจ่ายก็บานน่าสงสารจริงๆชื่นชมละหัวใจในที่นี้บารมีของท่านเนียบนิ่งอสมทั่วไทยไม่ประวิงผู้นำตัวจริงคือประธานอสม ขอยกให้ ยกให้มีน้ำใจคักแน่ขอยกให้มีน้ำใจคักแน่เพิ่นใจถึงแท้แท้ แท้แท้เป็นคนแน่กลัวภัยขอจงได้ จงได้เจริญใหญ่ในชุมชนขอกุศลผลบุญ ได้ซอยหนุน ประธานเด้อ ก็ขอชื่นชม ยกย่องประธาน หมู่บ้านทุกหมู่บ้านทั่วประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่เสียสละอย่างแท้จริงครับ ขอให้มีความเจริญ ทั้งในส่วนตัวและครอบครัวนะครับ